เอ้ย
โอเคแต่เข็นรถมาดีแล้วมันแม่งวิ่งไปกลับเหนื่อยชิบหายเลย โอ๊ยอะไรอะ
อุ๊ยโอ๊ยขอโทษขอโทษ
<laughs>
เข็นรถชน
อีเหี้ยมึงจะฆ่ากู
เข็นรถชนหน่อยไม่ได้เลย
เอ้า นี่อะไร นี่600
ไม่เห็นมีอะไรเลย อุ๊ยมงกุฎ500เอ้ยมันเหลือ7,400หรอหรือว่ามันแล้วแต่ดาว
นี่ ไม่เมลหนึ่ง
อ๋อ
นี่เอ้ยระวังระวัง แก้วคลิปต้นไหน 2,000
มัน energy อ๋อ
นี่บอลอะไรอ่ะ1,300
สี่แหละ
แล้วก็มีจานคลิปต้นไหน
เฮ้ยโป๊มอเตอร์
แบบ
เชี่ยกูโดนอะไรเนี่ย กูโดนอะไรเนี่ย โดนอะไรด้วย หลบไม่ได้หรออะไรอ่ะช่วยด้วย อะไรเขาไม่เห็นตัวเองหรือเปล่า อ๋อ อะไรอ่ะ
หันมาดิ
โอ๊ยแล้วเขาทำไงอ่ะแล้วเขาไม่เป็นไรเลยเหรอ
ดูออก
เขาไม่ตายเหรอ
กูออก กูมึงออกแล้วหยุดอ้วกใส่กู
เอาออกอะไร
อ๋ออะไรอ่ะ
หยุดอ้วกใส่กูเนี่ย
โอ้ยเอาเขาแล้วเขาหายไปปกติแล้ว ตัวอะไรก็ไม่รู้
โอ้ยโอ้ยขำแรงโอ้ย โอ้ยไข้ขึ้น
อะไรอ่ะ
ไข้ขึ้นเลยโอ้
<laughs> เมื่อกี้หลบใต้โต๊ะแล้วว่าหลบไม่ทันอ่ะแต่ไม่ตายก็ไม่เป็นไร
โอ้ยไข้ขึ้น
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
โอ้ยขำ
<laughs>
เดี๋ยวมึงดูกูมึงดูกู
อะไรอ่ะอะไรอ่ะโอ๊ย
ดู
ไหนอ่ะโอ๊ยเขาไม่เป็นไรเอ้ยเดี๋ยว
เอ้า
ไม่เห็นเป็นไรเลย แค่เขาไม่เห็นแกเป็นไรเลย
เอ้า มันไม่เห็นเกาะหน้ามันไม่เกาะหน้ากูอะ
เอา ทำไมมันเกาะเขาอะ อะไรนี่ <laughs> อะไรนี่
เฮ้ยงง ในห้องนี้มี2ชิ้น ไหนนะ จาน เมื่อกี้ตกใจปล่อยแตกเลยจานหนึ่ง
<laughs> 6,600แล้ว6,600แล้วดูให้
นี่600
นี่ไงการทำงานเป็นทีม7,200 เดินตามเลย ตุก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 
เอ้ยนี่มีอะไรวะเนี่ย
พี่
เครื่องอะไรอะ
เขาไม่กล้าวิ่งเอ้ย
เลื่อยโอ้ยอันตราย
แล้วทำไมมันติดลบ
มันไปเริ่มแห่งปิดไงอะ
มันก็ต้องวางหรือเปล่าวางแล้วมันก็จะดับ
ไม่ได้ไม่อยากวางในนั้นน่ะถ้าว่าโอ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอันตรายอันตรายเกิน
อันตรายอันตราย เอาไปไกล
แล้วมันปิดไม่ได้เหรอวะกด E ได้ไหม เฮ้ยเขาเอาอันนี้กันตุ๊กตาวูดูเนี่ย 500
โอ้ยโอ้ย
อ๋ออะไร
มันพุ่งมา
ไป
นี่ 1,900 1,900
7,700 แล้ว เอาไว้เผื่อ <laughs> เผื่อแตกหัก
เผื่อได้เงินคืน
96แล้ว96แล้ว
โอเคไปเขียนไป
96 แล้วไปด้วยกันดี
เขียนไปเลย
ตามไปตามไป
กูตามไปมึงคอยไป
ตามทางได้ไหมล่ะ
ซ้ายมั้ง
เอา
เอ้ยนี่มีอันหนึ่งอะไรเนี่ยแหวน600โอ๊ยเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
โอ๊ย ขอโทษขอเออเออเออ <laughs> ไหนอะแหวน อ้าว
ไม่ต้องมาทำตาแป๋วเลยนะไอ้เหี้ยกูทำแหวนกูพังอ่ะ
อ๋อ <laughs> ไปทางไหนอะนำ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 
<laughs> ขวา เอ้าขวา
ว่ะ ฮะ
ขวานี้
อันนี้เหรอ
เออตรงไป
เฮ้ยตัวอะไรอะ
เอ้ยนี่ 600
อ๋อ โอ้ยไปเลยหมื่น ใครอย่ามาข้างหน้ากูนะ เย
เอ้ เรียบร้อย
easy ว่ะ
กดคิวแป๊บหนึ่งดิ
ฮะ เอาอีกแล้วเหรอเฮ้ยไม่เอาไม่เอาไม่อยากไปแล้ว ปอเขาตายเลย <laughs> เขีย แย่มาก อ๋อไอ1/1มันคือ quest เดียวเปล่า
ไม่รู้เป็นชีวิตเปล่า
หัวใจเขาเต้นเลยอ่ะหัวเลือดเขาเหลือ26เลยอ่ะ
โอ้ยขำไข้ขึ้นเลยเมื่อกี้
<laughs>
มึงต้องเห็นตัวเองอะ
ไม่เห็นนะเขาเห็นเหมือนเขาเห็นแค่ฟันที่มันโผล่มา
เสียง คือมึงแบบเสียงมึงเปลี่ยนแล้วมึงก็
<laughs> จริงเหรอ
แล้วก็แบบเป็นหน้าเหมือนหน้าเป็นมังกรน่ะ เดี๋ยววันหลังมันต้องแคป
แล้วทำไมเลือดเขาเหลือ26อ่ะ
วันหลังมันต้องเก็บของกูบ้างนะเนี่ย ซื้ออะไรวะเนี่ย
อ๋อ26/100อ่ะทำไงอ่ะ กินอะไรได้ปะไม่มีเลยเหรอ
ไม่ได้
Shockwave Grenade
Shockwave ใหม่ Energy Crystal
Energy Crystal
อู้
เอ้ยแล้วอันนี้คืออะไรอ่ะปุ่มอะไรเนี่ย
แต่ แอบขายแพงอยู่เหมือนนั้นเนี่ย
จริง นี่ไงเลือด
3,000
small 25เองเหรอ3,000ซื้อได้ไหมอ่ะ5,000ก็คือบวก50
ไม่น่า
ถ้าเขากิน
กู
เขากินเขาก็ได้
จะ ซื้อนี้
อ้าว
มึงซื้อไปดิซื้อไปเลย
ซื้อครึ่งหนึ่งหรืออันหมดอ่ะอันนี้เงินมันแชร์กันใช่ไหม
ใช่ซื้อได้ซื้อไปเลยเงิน
ซื้ออันเต็มได้ปะ
ได้
แล้วทำไมนี่6,000 6,000
อุ้ย
5,000
ค้อน41,000เลยเหรอ
เอา ใช่ไหมเนี่ยถูกไหมเนี่ย
เหี้ย
อะ อะไรอ่ะ <laughs> ขำอะไร extracting แล้วไงอ่ะแล้วของอยู่ไหนอะ
แล้วของไปไงแล้วของไปไหน
<laughs> ของไปยังไงคะอยู่บนรถหรือเปล่าหรืออะไร ไปดูดิ
นั่นสิ ของไปไหนวะ มึงสแกมกูปะเนี่ย
ไอ้เหี้ยกินตังกูมาแล้ว
เออมึงสแกมกูปะเนี่ย
<laughs> กินตังไปแล้ว
เอ้า
ฉันอยากได้ยามันน่าจะต้องรอ
<laughs>
<laughs> เหมือนไอ้นี่ป้าเหมือนไอ้รีโทอะที่แบบซื้อเสร็จแล้วก็ต้องไปด่านใหม่ก่อนถึงจะ drop ให้เราอะ
ใช่เหรอ อ่ะลองดูกันแน่ ไอ้เหี้ยกูชอบตัวละครเกมนี้มากเลย
น่ารักเนาะ
มันเข้ากับมึงเลยอะ
เอา <laughs> จะบอกว่ามันเออเหมือนเขา
<laughs> มันดูแบบ <laughs> ไม่รู้ดูเข้ากับมึงอะ แล้วไงต่อ
เอ้ยตุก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  ตุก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 
อืม นี่ไง
นี่ไง easy grab เอากินยังเอากินแล้ว
มันต้องกด E เออ
ก็กด E แล้วก็กิน rotate อ้าวแล้วมันก็กินหมดแล้วแล้วก็ใช้หมด
อืมก็เหลือแค่เปลือก
แค่นั้น
มีราคาป่ะเนี่ย
ไม่มี กด ทำไมกินทีเดียวมันเต็มเลยวะ
ไม่รู้ก็คือถ้าเกิดแกเจอไอ้ตัวนั้นน่ะไอ้ตัวโนมอ่ะตัวเล็กๆอ่ะ แกจับเหวี่ยงทุบได้เลยนะ
อ่ะ ได้
เออมันไม่ฆ่าหรอกแต่มันจะทำลายของเรา
เลย โอเคแต่ตอนนี้เราได้ยินเสียงกล้องถูกปะ
ใช่
เสียงแกกล้องมากเลย
มึงอย่าชนกูอีกนะ
เฮ้ย
อุ้ย
พยายามอยู่
เชี่ย ห้องนี้มัน
มันแคบอะห้องเนี้ยเอ้ยหมายถึง
มึงดูห้องนี้ดิ
ตั้งเดิมเลยปะ เลยโอ๊ยน่ากลัว
มีแจกันอยู่ด้วย
ก็น่ากลัวเกิน
เดี๋ยวกูพยายามจะหันไม่ให้มันโดนกำแพง
อันนี้คือยังไงแบบจอดไว้ข้างนอกดีกว่าไหมมันแคบอะ
อืม
มันไม่เหมือนด่านเมื่อกี้ แต่9,100เลยนะ เราตั้งแบบนอนได้ปะ
มันต้องโรเตทเอาอะ
มันออกมากินพื้นที่ใช่ไหม อ่ะโอเค เขาตั้งไว้ตรงนี้ได้
อืม
ขวางทางเหรออ๋อ
เฮ้ย อย่าไปขวางประตูนะเดี๋ยวถ้าศัตรูมันเดินมาเดี๋ยวมันไปทุบอีก โอ้ยในนี้มีแก้วสองอันเลย
บรรยากาศน่ากลัวเกิน
โอ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
โอ้ยทำไมกูหมุนทำไมกูเต้นเหรอ
ใช่ใช่
แบม
บ้า
แบม
<laughs> อะไรอ่ะ
กูปล่อยไม่ได้ มึงมองถือดิลองมาถือหน่อย
เอา เอาอีกแล้วเหรอเขาอีกแล้วเหรอ เอ้ย
<laughs>
<laughs> เอ้ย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  เฮ้ยแล้วมันยากอะดิอย่างเงี้ยแล้วเดินยังไงอ่ะ
กด E ได้ปะเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยปอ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 ตัวเหี้ยอะไรมาไม่รู้
เฮ้ยตัวเหี้ย โอ้ย
อ้าว
โอ้ย
แล้วไป
เอ้า ไปไหนแล้ว
ฮะ
กูโดนเด้ง
แล้วคืออะไร
ไม่รู้กูโดน
แล้วทำไมเขาโดนทำไมเขาเลือดลดนี่ หรือว่าหยิบไอ้กล่องเพลงแล้วมันไอ้นี่วะมันมาวะ
ไม่รู้ กูโดนเด้งแบบน่าจะมันตีมึงปะใช่เหรอ
เออไปตีเขาอีกแล้วเนี่ย เฮ้ยป้อมันมาเหรอแบบนี้ ไม่รู้
ไม่เอาไปแม่งละ
ไม่รู้ว่าหลอนอะหมุนไปก็ยากเอาไปก็ยาก
<laughs> เฮ้ยเสียงอะไรอะ
เขาอยากยืน
มึง
ดู setting แป๊บ เออ อะไรอ่ะทำไมอ่ะเขาเป็นเขาตลอดเลย ขอดู setting แป๊บนึงว่ามันคลิกครั้งเดียวได้ปะ
ไม่ มึงใจไม่นิ่งอ่ะเมื่อกี้
อะไร ฮะ
มึงใจไม่นิ่งอ่ะ
เอาก็มันหันมามองเขาแล้วอ่ะเขาอุตส่าห์เนียนแล้วก็ตุ้มตุ้มเดินข้างหน้าเลยกูไปก็ได้
มึง โอ้ยไอ้เหี้ยมันยังไม่ทันทำเลยอ้า
Control อ๋อนี่ไง Control ก็คือ toggle ก็คือกดครั้งเดียวถูกปะ กับ Hold โอเค เดี๋ยว อะไร อะไร
ตลก อ่ะ
นี่ไงเขากดครั้งเดียวแหละ
เฮ้ย บอยเชี่ย
จะไม่ต้องกดค้าง อะไรอ่ะ
ตลกอ่ะคือมันแบบมันไม่ได้มันแค่ไปยืนตรงนั้นเฉยๆเว้ย
ไปด้วย
<laughs> แต่มึงอ่ะสติแตกก่อน
<laughs> ไม่แต่มันง้างมือแล้วนะมันง้างมือทำอะไรสักอย่างแล้วอ่ะ
ยัง มันกำลังจะหันอย่างเงี้ยเออ แล้วมึงก็อ้าวแล้วมึงก็วิ่ง
<laughs>
เฮ้ย
เฮ้ยตรงนี้ของ
ไหน
500 บาท
เฮ้ยระวังเราโดนกู เออ
โอ้ย
เจริญ
เหลือสี่ เหลือ449ก็ยังดีมันไม่แตกเสมอ
เฮ้ยโอ้ยทีวีว่ะ โอ้7,100ทีวีแพงมากเอารถมาหน่อย โอ้ยหนัก เชี่ยทีวีหนัก แบม
อะไร
มาเอารถมาหน่อย ที่โอ้ย
เอารถ ทางไหนอะ
นี่เนี่ย มีได้ยินเสียงทีวีปะ
ฮะ
ได้ยินเสียงทีวีปะนี่
อุ้ย
หนักหนัก
ปอมันหนักเหรอเอาใจกันออกก่อนได้ปะ
ช่วยยกได้ปะ
อ้าวแป๊บนึง โอ้ยมันนึงมันนึงมันนึง โอ้ยมันตั้งไม่ได้เว้ย
ยกช่วยยกได้ปะมันขึ้นมันยกขึ้นได้ไหม เออ
ยกได้แต่ว่าแป๊บแป๊บแจกันอะมันอยู่ข้างล่างไงมันจะแตกไหม โอ้ยแจกัน จะทำแตกไหมเนี่ย ไหนคือพื้น โอ้
อ้าวอีดอกเอ้ย
โอ้ย เอานี้นี่ได้7,000เลย7,000เอานะ
สัตว์เอ้ยเหลือ 5,000 แล้วเนี่ยทีวีไหนเหี้ย
เอาก็ไม่รู้นี่นะเอานี้วางไปว่าแตกหรือเปล่าไงเอาค่อยๆค่อยๆค่อยๆ
เหี้ยคือไม่แตกเพราะทีวีนะแตกเพราะมึงอ่ะ ไอ้เหี้ย
ปล่อยเอง เดี๋ยวเลื่อนอันนี้ก่อนเออ เฮ้ยไม่รู้จักการวางของหรือไง แป๊บนะแป๊บนะแป๊บนะ ตอบแชทแป๊บ
เฮ้ยแบมผีเด็กเหรอ แบม
ฮะ
ผีเด็ก
เกือบตายแล้ว
เกือบตาย
อะไรอะ
มันยืนข้างมึงเลยเมื่อกี้
โอ้ไม่ตาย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 กูไม่ตายกูเหลือ40เฮ้ยมันขว้างเขาอะ อะไร อะไรอะ
โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวไข้ขึ้นโอ้ คือเมื่อกี้ กูอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
เออ
กูหนีมาแล้วก็มีเสียงเมื่อกี้อ้าแล้วหัวมันก็เด้งมาปัก ของไม่แตกเนาะ เท่าไหร่แล้วเนี่ย 8,000 อุ๊ยมันมาห้องเดิมแล้วนี่
แป๊บนึงนะ อันนี้คืออะไร เฮ้ย ปอยไหน
ตรงรถ
ไอ้นี่หลงทาง
เลยแล้วนี่ไป
เอ้ยครบแล้วนี่
ไปเข็นไปข้างหน้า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 มันอยู่ข้างหน้าแล้วก็เลี้ยวซ้าย
อ้าว
เสียงอะไร
อะไรอะ
ไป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 เข้าไปเข้าไป
โอ้ย นั่น <laughs>
<laughs>
เย้
เย่ไป
เลือดเหลือ40ยังไม่ตาย
เอ้ย เออเนี่ย1 2คืออะไรอ่ะ
อะไร
เนี่ยเห็นไหม The level has multiple extraction point you must clear them all to leave
อ๋อ
อ๋อเดี๋ยวนะ อ๋อมันมี2จุดเปล่า
อ๋อ
ก็เนี่ยคือเราเคลียร์จุดแรกไปแล้วเขียนลงมันหน่อย
อ๋อ โอ้ย เอ้ยแต่ว่า มันหัก หักลบไอ้นี่เหรอ
อะไรคือหักลบไอ้นี่
ไม่หมายถึงว่า มันก็เหลือเอ้ย เพราะว่ามันก็เหลือของที่เป็นเศษไง 667บาท
เอ้ย นี่อะไรอ่ะอ๋อเศษเหรอ
ใช่ใช่เหมือนมันไม่ได้เอาไปหมดอะ ถ้าเราหาเกินตั้งแต่แรกก็ เหลือเยอะ คือ <coughs> ตอนนี้เขาไม่คิดตายได้ เลือดเหลือ40เนี่ย เอ้ย3,000เลยอ้าวแล้วเราก็ต้องจำยอดเดิมเหรอ
นี่
ยอดเท่าไหร่อ่ะเรายังไม่รู้
ไม่เดี๋ยวเราใส่ไปก่อนเพราะว่าคิดว่ามันต้องไปตรงจุด
อ๋อ
X ไอตรงจุดไอเนี้ย extraction ใหม่ก่อนมันถึงจะโชว์
อ่า
ตัวเงิน เพราะเหมือนด่านรอบที่แล้วก็มีอีกจุดหนึ่งที่มันล็อกอยู่ อุ้ยตรงนี้ของเต็มเลย
เปิดอะไรไม่ได้เลยเหรอ
ไม่ได้ ชั้นวางของนี้เปิดไม่ได้เลย
หกสี่ 6,400เนี่ย
เฮ้ย แบมแบมแบมผีเด็ก
เฮ้ย
แบม
ฮะ
อยู่ไหน
อยู่นี่ อยู่ตรงรถเลยมันยืนมองหน้าเขาเมื่อกี้
ไหนวะจุด extraction นี่ ซ้ายซ้ายซ้าย <coughs> 9,100
6,400อ่ะ
โอเคเดี๋ยวหาของกัน ตู้เย็นเอ้ยมีมงกุฎ เอ้ารถไปไหน
รถอยู่ในนั้นนะ อ๋อถ้ามันเปิดได้มันจะขึ้น เฝ้า
เอ้ยนี่แจกัน แจกันแจกัน โอ้ยไอ้แบม
โอ้ โอ้ยเดินชนกันก็ไม่ได้หรอก้
โอ ยเหี้ย
โอ้ ขอโทษไม่รู้
2,400กู
หาของก่อน
เฮ้ย ผีเด็ก ผีเด็ก
อยู่ตรงไหน
แต่หลังมึงอะ
ไปยังอ่ะอะไรอ่ะ
เอาไปแล้วไปแล้ว
เราไม่เห็นใคร
เฮ้ย ซ้ายมือ สัตว์เอ้ย
เปิดประตูตรงนี้แทนได้ปะ
เฮ้ย
ไปไหนอ่ะ
มันเมื่อกี้มันว้ามาตรงกู
ปอ
เอ้ยไม่อยู่นี่ไม่อยู่นี่
ปอ ตรงนี้มีประตูออกไปได้ปะ
ไปดิ
เฮ้ย
<laughs>
อะไรอ่ะต้องหลบยังไง เลือดเหลือ10เลย ต้องหลบยังไงอ่ะ
ไม่อย่าไปมองมัน
อ๋อต้องห้ามมองหน้าเหรอ
อ่าใช่ไอตัวเนี้ยห้ามมองหน้ามันเห็นเรา
<laughs> ไอ้เอ้ยก็มองไปเลยดิ ไอ้นี่ให้
เพราะกูลองหลบแบบนั้นแล้วไงโดนไปแล้วทีหนึ่ง
หลบแบบไหน
หลบแบบเมื่อกี้
ไม่แต่ว่าถ้าเกิดไม่เงยหน้าไปมองมันก็ไม่เป็นไรปะ
ไม่คือถ้ามันเห็นเราอะ
อ้าว
คือต้องแอบไม่ให้มันอยู่ให้อยู่ในนอกระยะสายตามัน
โอ้ย
เฮ้ยอะไรอะ
แล้วเลือดเหลือ10
อะไรอะ
อุ้ย ตุ๊กตาเหรอ
ผีเหรอ
เชี่ย ไม่ได้ป่ะ
มึงจับเหรอเมื่อกี้
ใช่ แต่มา3,000เท่าไหร่ไม่รู้อ่ะโอเค โอ้ย อย่าเอาไปเลยไอ้เปรตเลือดเหลือ8เลยเวรเอ้ย มันน่าจะเหมือนไอ้เนี่ยไอ้จุกบ็อกอะ
คืออะไร
มันน่าจะเหมือนไอ้กล่องดนตรีอะแต่ว่ากล่องดนตรีมันแค่หมุนหมุนไงอันนี้มัน
เราจับเอ้ยถอยมาเนี่ยถอยมา
ยาก
เราจับห่างๆได้ปะถอยไปก่อนถอยมา
ฮะ โอ้ยเขาโดนสะกิดทีเดียวเขาตาย
โอ้โห ไม่เอาละ5,000เอารถมา
ไม่เอาเหอะมันล
เอา เอ้ยถ้าเอ้ยนี่อะไรอ่ะเอ้ยเรือ คือแบบกลัวแบบถือไปแล้วมันไปตีของในเรือไอ้ในรถ
เก็บ อ่าฮะ
เออถือนั้นไปก่อนไปไอ้เนี่ย
อุ้ย2,900เลยนะ
อย่าตีอย่าแตกนะอย่าแตกนะ
ให้เขาตีเนาะโอ้ยแม่งแตกแน่เลยไปทางไหนทางไหน
ไปทางตรงทางตรงตรงไป
ตรง
ตรงไป
เจอแล้วเจอแล้ว แล้วเลือดเขาเหลือ8ถ้าเขาโดนเหวี่ยงจริงเขาตายอะ
น่าจะครบแล้วมั้ง
10,000แล้วปอเขาเห็นเลยนะ
เออเข็นเข้าไปเลย เย
เฮ้ยได้กลับบ้านแล้วเว้ยหรือเปล่าวะ
้
กะเลือดเท่านี้ <coughs> หึ อะไรอ่ะ
ไม่มีอะไร
แล้วเรากลับบ้านไงอ่ะ
กลับทางเดิมกลับทางเดิมปะเฮ้ยทำไมมันมืดอ่ะ
ต้องเอารถไปปะเนี่ย
เดี๋ยวทำไมมันมืดอ่ะ
นั่นดิ นั่นดิ ไม่ดีเลย
เฮ้ยทำไมใจกูเต้น เฮ้ยทำไมใจกูเต้น
เออไม่รู้ เขา
ดูโง่สัตว์
เขาแอบด้วย Hello ไหนลองพิมพ์ดิ ได้ยินเสียงปะ
เชี่ย ได้ยิน มันไปยัง ต้องรถกลับไปไหมเนี่ย
ไม่รู้อะ
โอ้ยมันอยู่นู้น
ไปแบบไม่มีรถได้ปะ
แอบ ก่อนแอบก่อน มันยังยืนอยู่เลย มันดักจุดสปอนมา
<laughs>
เฮ้ยมันมา เบี่ยมตายแล้วแน่เลย เบี่ยมตายแล้ว เบี่ยมตายแล้วแน่เลย โอ้ย โอ้โหคือมันตีแล้วมันดูดระเบิดด้วย โอ้ย นั่นไง
<laughs>
<laughs>